คลิปนี้จะเป็นคลิปคู่มือวิธีการใช้งาน ตัวเครื่องสแกนโค้ดและเช็คแบตเตอรี่รุ่น MS309 PRO นะครับ รถคันนี้มีไฟเครื่องโชว์นะครับ เดี๋ยวเรามาลองสแกนหาสาเหตุกันนะครับ ว่าเกิดจากอะไร ก่อนอื่นนะครับ ถ้ารถสตาร์ทเครื่องติดนะครับ ให้สตาร์ทเครื่องยนต์ก่อน หรือว่าถ้าสตาร์ทไม่ติดให้บิดกุญแจไปที่ตำแหน่ง on นะครับ ล็อกสุดท้าย จนไฟหน้าปัดเรือนไมล์โชว์ขึ้นทุกดวงนะครับ แล้วค่อยนำตัวเครื่องสแกนไปเสียบที่ช่อง OBD2 ของรถนะครับ เสียบไปแล้วนะครับ ตัวเครื่องจะติดขึ้นมาอัตโนมัติเลยนะครับ แบบนี้จะเปิดขึ้นมาอัตโนมัติ ที่หน้าแรกนะครับของเครื่อง กดปุ่มโอเคนะครับ เพื่อเข้าสู่โหมดสแกนโค้ด ปุ่มโอเคปุ่มนี้นะครับ กดแล้วเข้าสู่โหมดสแกนโค้ด กดปุ่มลูกศรลงนะครับ เข้าสู่โหมด Setup โหมดการตั้งค่า และกดปุ่มลูกศรขึ้นนะครับ เข้าสู่โหมด Battery Test นะครับ เช็คแบตเตอรี่ ตอนนี้เราจะเช็คโค้ดกันนะครับ กดโอเคก่อนนะครับ เข้าสู่โหมดสแกนโค้ด มาที่หน้าเมนูของโหมดสแกนโค้ดนะครับ เมนูแรกนะครับ เมนูที่ 1 Read Code นะครับ สแกนโค้ดอ่านโค้ด กดเข้าไปอ่านโค้ดครับ อ่านแล้วนะครับ ตัวเครื่องแจ้งว่ามีอยู่ 4 โค้ดนะครับ โค้ดแรก P0113 Intake Air Temp Sensor เป็นเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิ ID นะครับ โค้ดที่ 2 P0102 Mass or Volume Airflow เป็นที่เซ็นเซอร์ Airflow ครับ โค้ด 3 นี่เหมือนโค้ดแรกนะครับ โค้ด 4 นี่ก็เหมือนโค้ดที่ 2 แสดงว่าไฟเครื่องที่โชว์นี้นะครับ เกิดจากตัวอุปกรณ์ Airflow มีปัญหานะครับ เพราะว่าเซ็นเซอร์ 2 ตัวนี้จะอยู่ในชุดของอุปกรณ์ Airflow ลูกค้าสามารถนำเลขโค้ดนี้นะครับ ไปแปลในไฟล์เอกสารแปลโค้ดไทยที่ทางร้านแนบไปให้ได้นะครับ หรือว่าจะนำเลขโค้ดนี้นะครับ ไปค้นหาใน Google ใส่เลขโค้ดแล้วตามด้วยรุ่นรถนะครับ เราก็จะเจอความหมายของโค้ดนะครับ ต่อไปเราลองลบโค้ดกันดูนะครับ กดย้อนกลับมานะครับ แล้วก็เลือกเมนูที่ 2 นะครับ Erase Code ก่อนอื่นนะครับ ดับเครื่องบิด on นะครับ ก่อนลบโค้ด บิด on แล้วก็กดลบโค้ดครับ กดอีกทีเพื่อยืนยัน ลบโค้ดเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวเครื่องแจ้งว่าเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องดูนะครับว่า ไฟเครื่องจะหายไหม โอเค ไฟเครื่องหายเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปดูเมนูต่อไปนะครับ เมนูที่ 3 ครับ View Freeze Frame เมนูนี้ จะเอาไว้ดูค่าในเซ็นเซอร์นะครับที่เกิดขึ้น ตอนที่ไฟเครื่องโชว์นะครับ ตัวเครื่องจะเก็บค่าให้เราดูว่า ตอนที่ไฟเครื่องโชว์ค่าเซ็นเซอร์มีค่าอะไรบ้างนะครับ แต่เมื่อกี้เราลบโค้ดไปแล้วนะครับ ก็เลย ไม่มีบันทึกไว้ เมนูต่อไปครับ IM List นะครับ Instant Monitor เมนูนี้เอาไว้ใช้เช็คระบบต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบ Misfire Monitor นะครับ ระบบน้ำมันเชื้อเพลิง ระบบ Component นะครับ ระบบ Catalytic นะครับ แล้วแต่รถนะครับว่าจะเช็คระบบอะไรได้บ้าง อย่างเช่นคันนี้นะครับ ขึ้น NA แสดงว่าเช็คไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเช็คได้แล้ว ระบบนั้นไม่มีปัญหาจะขึ้นโอเคแบบนี้นะครับ แล้วแต่รถนะครับ ต่อไปครับ เมนูที่ 5 นะครับ Vehicle Info ตัวนี้เอาไว้เช็คเลขตัวถังรถครับ เมนูที่ 6 นะครับ เมนูนี้ก็สำคัญครับ Live PCM Data เอาไว้ดูค่า Data ในเซ็นเซอร์นะครับ เป็นค่าสดเรียลไทม์เลย กดเข้าไปดูนะครับ ในเครื่องยนต์มีเซ็นเซอร์อะไรก็จะโชว์ตรงนี้นะครับ อย่างเช่นตรงนี้นะครับ ECT นะครับ น้ำหล่อเย็นนะครับ วัดรอบนะครับ องศาไฟ โชว์มากหรือว่าน้อยแล้วแต่รถนะครับ จะโชว์เป็นค่าเรียลไทม์เลย ประมาณนี้นะครับ จะอ่านค่าอะไรได้บ้างก็แล้วแต่รถนะครับ ย้อนกลับ ไปดูเมนูสุดท้ายครับ Battery Test จะเข้าไปเช็ค ทางนี้ก็ได้นะครับ หรือว่า จะเข้าจากหน้าแรกก็ได้ครับ กดลูกศรขึ้นนะครับ เพื่อ test แบต ข้อแรกนะครับ เช็คโวลต์แบตเตอรี่นะครับ ว่าตอนนี้กำลังไฟกี่โวลต์นะครับ ไดชาร์จจ่ายไฟมากี่โวลต์นะครับ ข้อที่ 2 นะครับ ดูเป็นกราฟนะครับ เอาไว้ดูความเสถียรของ ตัวไดชาร์จนะครับ ว่าจ่ายไฟสม่ำเสมอดีไหมนะครับ เอาไว้วิเคราะห์อาการได้ และสุดท้ายนะครับ Battery Life ตัวนี้เอาไว้ เช็คกำลังไฟของแบตเตอรี่ครับ ว่ากำลังไฟยังดีอยู่ไหมเวลาสตาร์ทรถนะครับ เช่นผมเข้าไปเช็คนะครับ ตัวเครื่องจะบอกว่าให้ดับเครื่องก่อนนะครับ แล้วก็สตาร์ท โอเค ดับเครื่องก่อนนะครับ แล้วก็ สตาร์ทครับ ตัวเครื่องก็จะเช็คให้เรานะครับว่ากำลังไฟจากแบตเตอรี่ว่ายังโอเคอยู่ไหมนะครับ อย่างเช่นคันนี้อยู่ตรงกลางๆนะครับ ค่อนไปทางดีนะครับ แสดงว่าใช้ได้ ถ้าค่อนมาทางนี้แสดงว่าเริ่มไม่ดีแล้วนะครับกำลังไฟ โอเคครับ ประมาณนี้นะครับ